เพื่อนๆสมาชิก SUV คุณภาพทรงสปอร์ตราคาเร้าใจสุดๆ กับโปรลดวันนี้เลยนะ ส่งท้ายปีเก่า 259,000 บาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทครับ คุณได้ SUV ของ nissan juke 1.6 V ปี 15 ไมล์แสนต้นๆครับ ได้สีขาวแม็กสีดำ สวยๆ ทรงสปอร์ต ชุดสเกิร์ตรอบคันจากโรงงาน ภายนอกภายในสวยใสไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใด เอกสารครบสมบูรณ์พร้อมโอนพร้อมจัดให้กับลูกค้าสมาชิก FC ในช่องของเราทุกท่านเลย รถคันนี้จอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ออกรถง่ายๆ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด จอง 3,000 รอจัดไฟแนนซ์เลย จัดผ่านนัดหมายวันรับรถครับ ทดลองขับได้ดูรถได้ครับ โอ้โหครับ คันนี้สวยๆ งามๆเลย ใครซื้อสดไม่บวกแวตราคานี้เน้นๆ มาได้เลยครับ จอดอยู่รามอินทราเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มีรถมากที่สุดเลยนะครับ กว่า 300 คัน ใครสนใจรีบมาเลยครับ ก่อนอื่นโทรมาก่อนครับ 0885845375 ขอคุณพร้อมครับ ใครชอบ SUV ตัวนี้งบประมาณ 200,000 กลาง ผ่อน 5,000 กว่าบาท คันนี้จัดได้จัดนะครับ โอ้โห ถ้ายิ่งมีดาวยิ่งผ่อนถูกครับเพื่อนๆ 0885845375 ครับ